หยางกุ้ยเฟย เรื่องราวของยอดหญิงงามผู้พลิกแผ่นดินจีนจนสั่นสะเทือน ประพันธ์โดย วลี รัตนา อ่านโดย อังกุระ บทที่ 7 เมื่อถึงฤดูดอกท้อเริ่มผลิบาน สีแดงฉาน และกลิ่นอันรวยรินย่อมดึงดูดภมรฉันใด อิสตรีก็ฉันนั้น วันเวลาผ่านไปฮูหยินหยางสวนกุ้ยก็ยิ่งมีใจหงุดหงิดด้วยรูปลักษณ์ของยู่หวนเริ่มทวีความผุดผ่องสดใสเริ่มวัยสาวผิวพรรณงามละออเนื้อละเอียดสำนางเริ่มรู้จักถนอมตัวเสื้อผ้าปกคลุมมิดชิดทุกเวลา กระนั้นเมื่อยามนางทำงานบ้าน นิ้วมือที่โผล่พ้นเสื้อก็เกลี้ยงเกลาดั่งเทียนกลึงเล็บเป็นสีชมพูน่าจับต้องสำคัญที่สุดสิ่งเหล่านี้โบตันผู้บุตรสาวไม่ได้มีเป็นสมบัติฮูหยินเร่งวันส่งแม่สื่อไปนัดหมายสกุลซ่งให้ส่งของมั่นและนัดวันแต่งรับเจ้าสาวมิใหญ่โบตันจะบิดพลิ้วนางก็ปลอบประโลมว่า จะต้องเดือดร้อนไปใหญ่เล่าหญิงใดจะยอมให้ชายเห็นหน้าก่อนแต่งบ้างซ่งซานเป็นบุตรคนโตของตระกูลซ่งหญิงที่พ่อแม่ตกแต่งให้คือฮูหยินใหญ่เจ้าปกครองคนได้ดีอยู่แล้วถึงอย่างไรเขาก็ต้องเกรงใจ แม่จะแบ่งปันทรัพย์สมบัติไปให้จุใจมิใช่หญิงเลวที่มีแต่ตัวไร้สกุลรุ่นชาติดังนางยู่หวนดูสิเจ้าปรนเปรอมันเสียจนเย่อหยิ่งทะนงตนชาตินี้จะหาผัวที่ไหนได้ยังไม่รู้เลย ลูกสงสารยู่หวนเอ็นดูมันเหมือนน้องแท้ๆขอฝากแม่ท่านไว้ด้วยเห็นจะพอได้พึ่งมันบ้างหรอกมันรู้งานบ้านงานสารพัดที่ลูกรู้แม่จะเบาใจเบาแรงเมื่อลูกไปแล้ว ฮูหยินถอนใจเฮือก ก็แน่ละถ้ามันไม่ทำสิแม่จะได้แพ่นมันให้อายคนนะสิแม่หมายถึงว่าผู้ชายดีๆมีสกุลคงไม่มาเห็นมาสู่ขอมันได้หรอกมันอยู่ก้นครัวของเราแท้ๆข้าจะเป็นทาสรับใช้ท่านอาหญิงไปจนตายเป็นเสียงสอดดังมาจากประตูห้องสองแม่ลูกสะดุ้งเฮือกหันไปพบยู่หวนคุกเข่าอยู่ที่นั่นนางก้มหน้าคำนับแล้วเงยยิ้มน้อยๆแววตาแจ่มใสบริสุทธิ์ดังจะยืนยันคำกล่าวอันแสนซื่อที่ดังออกมานั้น อย่าเจ้ามารยาคนอย่างเจ้านะหรือลองให้เห็นผู้ชายสิฮึนั่นแหละ เพราะเจ้าเป็นหลานสาวท่านสวนกุ้ยถึงยังไงเราก็ต้องดูแลอบรมมิให้นอกคอกอยู่ดี ฮูหยินกล่าวเสียงเข้มงวดสิ่งที่ผ่านมาสอนให้ยู่หวนรู้จักยิ้มรับภัยพิบัติทุกรูปแบบฮูหยินจึงไม่อาจล่วงรู้ภายในใจนางนอกจากปรารภกับตนเองว่าน่าทะเลน เจ้ามีธุระอะไรจะเข้ามาใหญ่มิให้เสียงก่อนโบตันแซงดุ ท่านอาให้มาเชิญพี่ไปพบที่ห้องโถงสักหน่อย คอยเสนอหน้ารับคำสั่งอยู่นั่นละสิ ฮูหยินไม่ชอบใจตามเคย ท่านอามักจะคอยเรียกข้าไว้ใกล้ตัวเสมอวันหนึ่งแทบจะกระดิกตัวไม่ได้ยู่หวนตอบพลางทำตาซื่อ ฮูหยินใจเต้นมือสั่นระริกจนบุตรสาวต้องเอื้อมมาจับไว้ แม่ท่านยิ่งหัวเสียมันก็ยิ่งยั่วใจไม่รู้เท่าเด็กแล้วนางก็หันมาปรามหากเจ้าไม่เห็นแก่แม่เราบ้างเราจะชังน้ำหน้าให้จงหนักนางยู่หวน ข้าตอบไปตามจริงจะว่าข้าล่วงเกินกระไรได้ ไม่ต้องแก้ตัวเจ้าโตจนรู้เท่าทันคนทุกคนแล้วยิ่งฉลาดจะยิ่งตอแหลงั้นหรือ พ่อเราชอบใช้สอยเจ้าเพราะเจ้าเรียนรู้งานจากใครเกรงใจบ้างไหม ข้าขออภัยยู่หวนยอมแพ้ก้มลงน้อมคำนับแต่โดยดีหากทำสิ่งใดกวนใจกวนอารมณ์ท่านอาข้ามิได้เจตนาอาจเป็นไปเพราะความคะนองบ้างแต่ท่านอาก็อาจจะลงโทษข้าได้ข้าเต็มใจ หากแววตานางผู้น้องก็ทำให้โบตันไม่อยากเชื่อใจตาคมของมันวาววาบมิได้สลดลงอย่างคนรู้สำนึกสักนิดนางจึงจับแขนมารดาออกเดิน เราไปพบท่านพ่อกันเถอะยู่หวนเจ้าจงทำความสะอาดห้องนี้ให้พี่ด้วยยู่หวนก็เหมือนนกน้อยที่ปีกหางแข็งแรงแล้วแม้จะถูกกระนาบไม่ว่างเว้นใจก็ยังโบยบินออกไปหาอากาศอิสระภายนอกชายคาอยู่นั่นเองนางรีบทำความสะอาดอย่างรวดเร็วหากจะมีใครสักคนที่นางเคารพนับถืออย่างจริงใจในบ้านนี้คนนั้นก็คงเป็นโบตันนี่เองพอวางงานในมือก็เล็ดลอดออกไปเดินลัดเลาะพุ่มไม้เดินสู่ถนนไปประตูบ้าน กำแพงสูงท่วมหัวยิ่งทำให้กระหายจัดอยากออกไปดูภายนอกให้เห็นกับตามาอยู่หยงเล่อก็สักแต่ว่าอยู่จะได้ย่างเหยียบแผ่นดินส่วนอื่นก็หาไม่ ถึงคราวฮูหยินต้องไปวัดเพื่อทำบุญประจำปีนางก็มักเบี่ยงบ่ายไม่ยอมให้ยู่หวนติดตามเพราะอยู่ข้างจะชังน้ำหน้าอีกทั้งมันสวยงามน่ารักยิ่งกว่าโบตันโอกาสจะได้เที่ยวเตร่ตามประสาเด็กสาวจึงไม่มีเลยทำให้ยู่หวนจำต้องเก็บเอาความอัดอั้นไว้เพียงในใจพร้อมกันก็เก็บเอาความเครียดแค้นไว้ตั้งความประสงค์อย่างเงียบๆสักวันหนึ่งเถิดเราจะเหยียบให้ทั่วแผ่นดินหยงเล่อให้จงได้ ขณะลอบออกมาเดินนอกเขตชั้นในบ่อยๆเช่นวันนี้ยู่หวนก็เต็มไปด้วยความรื่นเริงเบิกบานสายตาสอดส่ายไปทั่วบริเวณติดขัดนิดหนึ่งตรงที่ต้องคอยบังตัวมิให้ผู้ใดมองเห็นเท่านั้นนางรีบเร้นตัวบังกิ่งไม้เมื่อสาวใช้สองคนเดินมาที่ประตูบ้านเจรจากับคนเฝ้าท่าทีจะเป็นพวกออกไปจ่ายของที่ตลาดนั่นแหละยู่หวนเบิกตากว้างใครจะได้ติดตามออกไปยิ่งนัก ดูหรือแม้ทาสในเรือนก็ยังมีโอกาสดีกว่า ชั่วขณะที่นางสาวใช้เบี่ยงกายออกไปทางประตูเล็กด้านข้างร่างที่ห่อพันด้วยผ้าสกปรกร่างหนึ่งก็ถลันสวนทางเข้ามาและวิ่งอย่างเร็วเข้ามาทางที่ยู่หวนตกตะลึงอยู่ ไอ้สกปรกไอ้ขอทานไอ้หัวขโมย พวกเฝ้าประตูวิ่งกรูไล่ตามมาพร้อมกระบองไม้คู่มือขอทานคนนั้นยิ่งวิ่งสุดชีวิตแต่พวกคนเฝ้าประตูก็มีคนฝีเท้าจัดอยู่ไม่ช้านักก็ตามทันเสียงกระบองหวดผวลงที่หัวคนบุกรุกแต่มันยกมือรับไว้ทันแล้วเบี่ยงหัวหลบพ้นหากมือเปล่าหรือจะสู้คนถือกระบองทั้งกลุ่มได้ที่สุดมันก็ลงไปนอนกองกับพื้นพวกนั้นรุมหวดกันอย่างสนุกยู่หวนไม่ทันคิดถึงสิ่งใดนางเจ็บปวดกับภาพตรงหน้าเกินกว่าจะคำนึงถึงตัวเองวิ่งปราดเข้าไปขวางพร้อมกับส่งเสียงกรีดร้องห้ามปราม อย่าหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้นี่ยู่หวนหลานเจ้าของบ้านนะ เหตุภายในจะเป็นฉันใดไม่มีใครเข้าใจแต่เมื่อเป็นสตรีออกนามหลานเจ้าของบ้านถูกต้องทุกคนก็ชะงัก มันเป็นขอทานสกปรกอ้างจะเข้ามาพบท่านสวนกุ้ยมันโกหก ยู่หวนมองสายตาดุดันวับวาวเมื่อนึกถึงวันหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนนางกับแม่ก็ถูกกล่าวหาเช่นนี้ เจ้าถ่อยเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าเคยทำเช่นนี้มาครั้งหนึ่งแล้วหาความจริงไม่ได้เราเองก็มาที่นี่อย่างนี้เจ้าต้อนรับอย่างนี้คนเฝ้าประตูหน้าสลดมันก้มลงคำนับอย่างคอลุกแก่โทษเรากับแม่ไม่ใช่คนโหดจึงไม่ฟ้องร้องเจ้าต่อท่านอาใหญ่เจ้าไม่หลาบจำบุคคลผู้นี้อาจเป็นคนสำคัญกว่าเราก็ได้เจ้าควรไต่สวนเสียก่อนแล้วให้ท่านอาเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่ช่วยกันตั้งศาลลงโทษเสียเองเช่นนี้เราช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะ หากชายผู้นี้เป็นบุคคลที่ท่านอาต้องการพบอยู่แล้วก็ ข้าเสียใจขอเสียเจี๊ยช่วยเจรจาให้ด้วย ตกลงถ้าเจ้าหุบปากเสียให้สนิทเอาสิช่วยกันอุ้มเขาไปที่หอนั่งตรงโน้นหาน้ำหาท่ามาให้เขากินผ้าชุบน้ำมาเช็ดเหงื่อใครให้เขาด้วยล่ะยู่หวนสั่งการละเอียดลืมว่าตัวเองมาอยู่ในที่โล่งด้านนอกอันไม่ใช่สมควรสำหรับหญิงหากความเวทนาสงสารมีมาจากใจเอ็นดูว่าเหมือนสภาพของตัวเองยืนอยู่ห่างๆมองดูพวกคนรับใช้ปฐมพยาบาลดูแล นางก็มองเห็นผิวพรรณนวลละไมของมือที่พ้นเสื้อออกมาหน้าใสแม้ยังเปรอะหม่นด้วยฝุ่นอยู่บ้างเรียบร้อยแล้วนางก็สั่งคนหนึ่งให้ไปเรียนกับส่วนกุ้ยเรื่องคนจรมาขอพบแล้วไล่คนอื่นกลับไปประจำประตูตามหน้าที่ช่วงเวลานี้เองคนจรก็ลืมตาเหลียวไปรอบๆยู่หวนกระแอม เจ้าพ้นทุกข์แล้ว เขาหันมารีบลุกขึ้นคุกเข่าก้มคำนับจนหน้าผากจรดพื้น ข้าตายแล้วมาพบนางฟ้างั้นหรือ เสียงของเขาผู้นั้นอ่อนโยนไพเราะนักหนายู่หวนงงงันตื่นเต้นอีกทั้งสายตาที่มองมาก็ดูลึกซึ้งคมคายนางต้องยกหลังมือขึ้นบังแก้มเพราะเอียงอายเป็นครั้งแรก มิได้ทุกที่ว่านั้นคือโทษที่คนประตูมันรุมตีเราห้ามไว้ทันมันกำลังไปบอกท่านอาสวนกุ้ยท่านอยากพบเขาไม่ใช่หรือ โอ้ โอ้ นางผู้มีพระคุณ อย่างรวดเร็วเขาก้าวมาจนชิดคุกเข่าลงคว้ามือนางไปจุมพิษอย่างรวดเร็วข้าชื่อเจ้าเป็นบุตรของจางอี้จือพูดได้เท่านั้นคนประตูที่ถูกใช้ไปเรียกสวนกุ้ยก็เดินมาถึงพอดีท่านสวนกุ้ยให้ไปพบได้แล้วเสียเจีย ตกลงท่านตามคนรับใช้นี้ไปเถิดเราจะต้องกลับไปทำงานของเราต่อ ข้าขอขอบพระคุณจะจดจำไว้จนวันตายข้ารอดชีวิตวันนี้คือแม่นางเป็นคนชี้ชีวิตใหม่ให้โดยแท้ ยู่หวนปลีกตัวกลับเข้าข้างในโดยด่วนที่จริงก็ไม่อาจอยู่สบสายตาใครได้อีกแล้วเกรงผู้คนทั้งนั้นจะมองเห็นรอยจุมพิษที่หลังมือตนเองลมหายใจอบอุ่นผะผ่าวของผู้ชายคนจรดูราวจะติดเป็นตราอยู่ตรงนั้นซ้ำจำหลักลึกลงไปถึงกระดูกเนื้อหนังทุกส่วนของยู่หวนนอกจากมืออ่อนเบาของอาผู้ชายที่ลูบผมในบางหนแล้วก็มีมือคนนี้นี่แหละ มันเป็นเรื่องลี้ลับที่จะรู้กันเพียงสองคนในค่ำนั้นเองก่อนยู่หวนจะกลับคืนไปนอนกับหยางอีในห้องเดิมส่วนกุ้ยก็เข้ามาพบฮูหยินในที่อยู่ของบุตรีเสียก่อนยู่หวนจึงได้สดับตรับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับคนจรที่ล่วงเข้ามาถึงบ้านหยางเราจำเป็นต้องรับจางอี้จาวไว้ในบ้านอีกคนหนึ่ง ไม่ช้าบ้านหยางจะต้องแปรสภาพเป็นสถานเลี้ยงคนกำพร้าเร่ร่อนกระมัง ฮูหยินประชด นี่ท่านจะเล่นกับมหันตภัยนะ จางอี้จือถูกไล่ล่ามาตั้งแต่แผ่นดินก่อนเพราะมันเป็นคนโปรดของพระนางแซ่บูไม่ใช่หรือหากทางการรู้ว่าท่านซ่อนเร้นเชื้อสายของมันไว้แล้วก็ตระกูลหยางเห็นจะย่อยยับไปด้วยใหญ่ไม่คิดให้ท่วนทีหยางส่วนกุ้ยจุปากห้ามมิให้อึง เรื่องแส่จางนี้รู้กันเฉพาะเราพ่อแม่ลูกนับวันมันก็จะสูญอยู่แล้วหากเราให้ข่าวคนในบ้านว่ามันเป็นลูกชายอีกคนหนึ่งของหยางเจ้ากับหยางอีพี่สะใภ้เพิ่งติดตามมาอยู่กับแม่ที่นี่เรื่องมันก็ง่ายเข้าหยางกัวจงจะมีน้องชายชื่อหยางอี้เจ้าและหยางยู่หวนเป็นน้องสาวสุดท้องเรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึง มันสมสารมาได้อย่างไรนะทำไมไม่สูญสิ้นไปตามเชื้อสายเขาออกจะเข่นฆ่ามัน ฮูหยินรำพึงไม่สบอารมณ์ มันก็แค่แมลงเม่าเวลากวาดล้างแผ่นดินซุกให้ดีๆก็อาจรอดมามีชีวิตใหม่เรากับจางอี้จือก็เป็นเพื่อนรักกันมานานเราเคยได้ผลประโยชน์ทางการค้ามีจางอี้จือนี่แหละเกื้อหนุนฮูหยินจำไม่ได้หรือ เอาละเอาละคุณธรรมมาก่อนข้าเข้าใจท่านแล้วส่วนกุ้ยแต่จงระงับปากคำเสียอย่าให้มันรู้ว่าพ่อมันเคยมีบุญคุณข้าขี้เกียจเห็นมันขึ้นหม้อ ขอบใจฮูหยินเลี้ยงไว้เถอะเอาบุญแต่ที่ต้องมาบอกวันนี้ก็เพราะว่าจะขอให้ฮูหยินย้ายพี่สะใภ้เรามาอยู่เสียข้างในแบ่งส่วนนอกให้เด็ดขาดไปหยางกัวจงกับหยางอี้เจ้าก็เป็นหนุ่มแล้วมิบังควรจะให้อยู่หวนออกไปปะปนอีก ลูกจะเป็นธุระจัดห้องให้ป้าสะใภ้เองท่านพ่ออย่าเป็นกังวลเลย โบตันรับเป็นธุระเมื่อเห็นมารดาอารมณ์ไม่ดีนัก ดีแล้วลูกพ่อขอมอบเป็นหน้าที่ของเจ้าช่วยแรงแม่เขา หยางส่วนกุ้ยหันมาบอกยู่หวนว่า อาจะไปข้างนอกละเจ้าก็ค้างเสียกับพี่สาวที่นี่แหละไม่ต้องออกไปอีกหรอกอาสั่งให้อีเจ้ามานอนกับก๋อจงแล้วจะบอกให้เอาแม่เจ้าเข้ามาหาเจ้าในนี้ ยู่หวนก้มหัวคำนับรับคำอย่างว่าง่ายโบตันจึงปลอบมารดาว่า ท่านแม่อย่ารำคาญใจเลยท่านป้ามาอยู่ข้างในนี้ก็ดีแล้วลูกเองเคยคิดเรื่องยู่หวนวิ่งเข้าออกอยู่หลายวันอีกประการหนึ่งท่านป้าก็จะเป็นเพื่อนคุยของท่านแม่ต่อไปยู่หวนก็วิ่งรับใช้แทนลูกเป็นเรื่องดีทั้งนั้นอี้จาวเองก็คงเป็นประโยชน์ต่อท่านพ่อในเรื่องการค้าเพราะเขาคงออกหน้าออกตารับราชการไม่ได้คงมีแต่กัวจงเท่านั้นที่จะสืบสกุลขุนนางอย่างที่ท่านพ่อต้องการ ฮูหยินค่อยมองเห็นการข้างหน้าดังที่บุตรสาวแนะนำจึงค่อยลดความเคร่งเครียดลงได้บ้างหันไปถามยู่หวนอย่างไร้ความหมายว่า เจ้าอายุเท่าไหร่แล้วนางยู่หวน15ท่านอา